จากความเหนื่อยล้าบนเส้นทางโค้งนับไม่ถ้วน เราจะพาคุณมาพบกับความสดชื่นที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าลึก หลังจากถ่ายรูปที่ป้ายเสร็จแล้ว เราก็มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านปิล๊อก เส้นทาง สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้งในตำนาน พอขับมาได้อีกสักพัก เราได้แวะพักที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ค่าเข้าสำหรับคนไทยอยู่ที่ สี่สิบ บาท และค่ารถมอเตอร์ไซค์อีก ยี่สิบ บาท ซึ่งบัตรนี้สามารถใช้เข้าชมในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิได้ทั้งหมดเลย พอเข้าไปถึงน้ำตกก็ต้องบอกว่าสวยงามมากจริงๆครับ น้ำใสและเย็นสบายสุดๆ ผมกับน้องชายได้ลงไปเล่นน้ำกันด้วย ความเย็นของน้ำช่วยคลายความเหนื่อยล้าได้ดี แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะ เพราะมีบางจุดที่น้ำลึกมากจนเท้าไม่ถึงพื้น คุณเคยเจอกับเส้นทางสุดหินที่ไหนบ้างไหม แล้วที่นั่นคุ้มค่าความเหนื่อยหรือเปล่า มาแชร์ประสบการณ์กันนะ และในคลิปต่อไปเราจะพาไปถึงหมู่บ้านในฝัน พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษที่คุณไม่ควรพลาด